เฮ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ propnight สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เล่นเป็น Killer นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้รับประสบการณ์การเล่นเป็น Survivor ไปแล้ว แล้วก็ต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กสูงมากนะครับ มันมีอยู่ด่านเดียวนะฮะ เขาน่าจะให้เราเล่นทั้งสองสามด่านเนาะยังคงเป็นด่านฟาร์มเหมือนเดิม โอ้มันต้องอย่างงี้ดิ เราจะเล่นเป็น อุ้ย ลุงเหรอเนี่ยแกนนี่ <laughs> คุณย่านักสับจาก mobile หรือเปล่าเนี่ย ส่วนอุ้ยอันนี้เป็นผีผู้ดีนะครับ Imposter อ้าวตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นผี Imposter ดูแล้วกันนะ ว่าจะออกมาฉาบเฉียวและใช้อะไรขนาดไหนนะครับ มาดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับกับ F1 เนี่ย มีตัว Q ที่เป็น skill Overlord นะครับผม เราสามารถตรวจจับได้ว่าใครกำลังซ่อมเครื่องอยู่ครับสำหรับ skill E Spy Spy เนี่ยเราสามารถปลอมตัวเป็นหนึ่งในผู้เล่นได้ โอ้ยเจ๋งอ่ะ พร้อมที่จะมันแล้วใช่ไหม <laughs> ตัวฉันเนี่ย ออกจากค่อนข้างที่จะสีเทาไปหน่อยหนึ่ง แต่รับรองว่า มันแน่นอน นี่อะไรเนี่ย เอ้า เราก็ปลอมตัวเป็น <laughs> สวัสดีพวกนาย ฉันเป็นพวกเดียวกัน ฮัลโหล พวกนายอยู่ไหนเหรอ ฉันจะมาช่วยพวกนายซ่อมเครื่อง นี่ อยู่ไหนกันน่ะ อ๋อ อยู่นี่เหรอ อันนี้ใช่ไหม <laughs> อยู่ไหน แกคิดเหรอว่า จะสามารถหนีฉันไปได้ <laughs> มานี่ <laughs> เจอความเนียนของฉันเข้าไป เป็นยังไงล่ะซึ้งล่ะพ่อหนุ่ม ไปนั่งเก้าอี้ซะ เมื่อกี้ใครเอ่ย ฉันเห็นนะ แอบอยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรอ แกใช่ไหม น้อย มันไปช่วยกันแล้ว เกมมันคงจะสนุกขึ้นเยอะถ้าไม่มีคนสามัคคีกันแบบนี้ อ่ะจะได้ยินเสียงใคร ติดอะไรเอ่ย โอ้ยเรากระโดดได้เรากระโดดได้ ตาเอ๋ ฮัลโหล พวกแกอยู่แถวนี้หรือเปล่า เอ๊ะแอบยากเหมือนกันนะเนี่ย เราปลอมตัวเป็น หนึ่งในผู้เล่นแล้วครับ เราซ่อมได้ไหมอ่ะ <laughs> ปลอมตัวเป็นหนึ่งผู้เล่น มีเสียงนกกาอยู่ตรงนู้น พวกนาย ฉันเป็นพวกเดียวกัน เราเป็น impostor ครับ เป็นผี impostor ที่สามารถ แปลงร่างได้นะ พวกนาย อยู่ไหนกันนะ อยู่ไกลซะด้วย ฮันแน่ เพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว <laughs> ฉันหลอกนะ เฮ้ยมาเลย ยังไงล่ะ <laughs> เจอบุรุษ impostor เป็นยังไงครับจะบอกเลยอ๋อนึกว่าเราต้องข้ามไป มาเจอทำโทษซะเถอะนางหนู นิ่งๆนะ จงพังไปซะ แม่สาวน้อยไทก้า ยืนงงเป็นดอกเห็ดอยู่ได้วิ่งหนีเซ่ เอามันยังไงมันยังไง มันยังไงมันยังไงไทก้ายังไง อ๋อ อ๋อ น้องหาย <laughs> คิดแล้วว่าจะเนียนน่ะ เอ๊ะผม <laughs> ว่ากันผิด ตกใจนึกว่าเป็นเก้าอี้โธ่ อ่ะ นั่งนิ่งๆล่ะ ฉันรู้ว่าจะควรจะแกมันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ใช่ไหม เฮ้ยเราคิดผิดไปเองพวกเพื่อนมันอาจจะมันช่วยเหลือน้องไทก้าแล้วก็ได้
Easy.
อะไรนะ
Easy.
ฮะ
The killer is chasing me.
เมื่อกี้นายพวกเธอก็พูดกับใครอ่ะ
The killer is chasing me. Easy.
เด็กพวกนี้มันอยู่ไหนกันนะ ฉันจะปลอมตัว
Wow.
เฮ้ยไม่มีใครอ้าวเจอแล้ว ตาเอ๋แม่หนู เอาทำไมต้องรีบร้อนเล่าทำไมต้องรีบร้อนทำไมไม่รู้อย่างนิ่ง
I'm being chased.
เอาละ เพื่อนมันต้องอยู่แถวนี้แน่ กล่องที่แปลกประหลาดที่สุด
I'm being chased.
ฉันมาช่วยเธอแล้ว
Easy.
<laughs> ฉันหลอกนายนะเพื่อน <laughs> ไปไหน วะ เกิดอะไรขึ้น แกแสบมากนะ นี่ ล่วงไปซะ เก้าอี้ จะมาทำโทษเด็กที่ไม่รู้จักระมัดระวัง เฮ้ย เพื่อนของเธอไม่มาช่วยเหรอ ทำไมเอ้ย ทำไมคราวนี้ ผู้เล่นแบบ สามัคคีกันจังอะ แล้วเก้าอี้อยู่ไหนอะ <laughs> จะเดินข้ามเก้าอี้ไปเฉยเลย
Easy.
พวกนาย ไม่น่ารอด อะ ฉันได้ยินเสียงอะไรป๊อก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  เควินออกไปแล้วอันแน่ ไปนู่นแล้วครับ ออกมาช่วยเพื่อนซะแล้วเหรอ ตาเอ๋ แม่หนู โอ้มีกระโดดข้ามงี้ด้วย เอามืนแล้ว พ่อ ผ่านไปได้ไงเนี่ย ถ้าอยู่นิ่งๆก็รอดไปแล้วเชียว เอ้ยโดดฟันไม่ได้ เรียบร้อย อะไรของแกเนี่ยอยู่เฉยๆก็รอดไปแล้ว เวรกรรม ฝั่งนี้ครับ แก คิดว่าจะรอดเหรอ ว้า ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก ฮ่าฮ่า ทำอะไร ทำอะไรเล่าตายแกตายนะฉันบอก <laughs> ฉันบอกเลยฉันบอกเลย ไอ้เจ้านี่ตียากชะมัด แกนะแก เอาคืนไม่ได้ วันนี้เลยเจ้าเด็กน้อย จบจนได้ อยู่นิ่งๆ อีกหน่อหนึ่งอยู่ไหนนอนนิ่งอยู่นี่ครับ <laughs> ทำไมไม่รู้อย่างนิ่ง ถ้าแกขยับแกก็ตาย impostor ของเราค่อนข้างที่จะกวนทีนใช้ได้นะครับ สรุปแล้วก็ไม่มีใครรอด <laughs> สนุกจริงๆเลย ชัยชนะก็คือโซโครส กับผี impostor โอ้ยหมอนั่นเก่งมากอ่ะต้องตบมือให้เลยครับเนี่ยช่วยเหลือเพื่อน3ครั้งแถมยังสามารถซ่อมเครื่องเสร็จไปได้2เครื่องด้วยตัวคนเดียวด้วยนะฮะถือว่าเป็นผู้เล่นที่ใช้ได้ โอเคสำหรับวันนี้คุณทุกคนลาทุกคนด้วยเพียงเท่านี้แหละเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย